ตะลึงทั้งโลกเปิดเบื้องหลังความสำเร็จของวอลเลย์บอลชายไทย ไม่ใช่แค่โค้ชปาร์ค แฟนลูกยางชื่นชมบุคคลสำคัญ ที่ช่วยวอลเลย์บอลชายไทย ซิวแชมป์ระดับทวีปเอเชีย ควันหลงของการแข่งขันวอลเลย์บอลชาย เอ วี ซี Challenge Cup สองพันยี่สิบสาม ครั้งที่ สี่ ปี สองพันยี่สิบสาม รอบชิงชนะเลิศทีมชาติไทย ชนะทีมชาติบาห์เรนไป สาม เซตรวด ผงาดคว้าแชมป์ เอ วี ซี Challenge Cup สองพันยี่สิบสาม มาครองได้สำเร็จ ทั้งนี้มีแฟนวอลเลย์บอลได้ออกมาขอบคุณโค้ชออส เกียรติพงษ์ รัชตะเกรียงไกร อดีตหัวหน้าผู้ฝึกสอนวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย ที่มีส่วนในการร้องขอ เอฟ ไอ วี บี ให้ส่งโค้ชปาร์คกีวอน มาช่วยฝึกสอนและพัฒนาทีมชาติไทย รวมถึงโค้ชเอมมา อนุเชษฐ์ ดำด้วงโรม หัวหน้าผู้ฝึกสอนของสโมสรวอลเลย์บอลกอกูด คาบาน่า ที่มีส่วนในการปั้นเตยอนุรักษ์ พันรำ และบาเรน ธนทัศน์ ทวีรัตน์ จนฟอร์มกระฉูดอย่างที่เห็นกันไป อันที่จริงคนแรกที่เราควรขอบคุณคือโค้ชออสนะครับ โค้ชออสคือผู้ที่ร้องขอไปยัง เอฟ ไอ วี บี เพื่อให้ส่งโค้ชมาช่วยฝึกสอน และพัฒนาทีมชายชุดใหญ่ของไทยเรา เราจึงได้โค้ชปาร์คกีวอนท่านนี้มา และหลังจากวันนี้ คงไม่มีใครสงสัยอีกแล้วนะครับ กับคำถามที่ว่าโค้ชชาวต่างชาติจะเก่งกว่าโค้ชไทยจริงหรอ เอาโค้ชชาวต่างชาติมาจะมีปัญหาเรื่องการสื่อสารไหม โค้ชชาวต่างชาติกับโค้ชชาวไทยก็ไม่ต่างกันหรอก ส่วนอีกคนพูดถึงโค้ชเอมมาที่ปั้นเต้ยกับบาเรนว่าแม่สอนมาดี เกาะกูดเขาให้โอกาสและทำให้นักกีฬามีศักยภาพมาก จนสุดท้ายก็กลายเป็นเพชร สุดยอดจริงๆ เห็นบาเรนพูดถึงบ่อยๆใน เฟซบุ๊ก บอกว่าเป็นโค้ชที่เก่งมากคนหนึ่ง จากนั้นก็มีแฟนวอลเลย์บอลเข้ามาคอมเมนต์กันอย่างมากมาย เพื่อขอบคุณโค้ชออสและโค้ชเอมมาที่มีส่วนกับความสำเร็จกับทีมนักตบลูกยางชายไทยในวันนี้ โดยชาวเน็ตต่างได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันว่า ขอบคุณโค้ชออสที่เป็นคนเริ่มต้นขอบคุณโค้ชปาร์คที่สานต่อจนสำเร็จ ขอบคุณอีกครั้งนะคะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า จริงค่ะ ความจริงเลิกเชียร์มานานขนาดซีเกมก็ไม่ได้ดู เพิ่งมาดูตอนแข่งกับอินโดเองค่ะ ถือว่าพัฒนามากขึ้นเลย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ขอบคุณที่เห็นความสามารถของน้องๆ แอล จี บี ที คิว ด้วยค่ะ เมื่อก่อนติดทีมชาติยากมากนะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าเห็นด้วยค่ะ แต่ที่สำคัญคือต้องขอบคุณนักกีฬาด้วย ที่สู้กับแรงกดดันแรงดูถูกจากคนหลายๆชาติ ที่เคยแพ้เขมรขอบคุณที่ล้มแล้วลุกขึ้นได้นะคะ สู้ๆ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ขอบคุณที่เปิดโอกาสให้มีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น ผลออกมาก็ดี คอมเมนต์ต่อมาบอกว่านอกจากโค้ชและทีมงานส่วนตัวชอบมือเซตคือดีมากค่ะ น้องคิดเร็วทำเร็ว คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า คนไทยมีความสามารถแต่ด้วยระบบและการบริหารจัดการที่กดนักกีฬาเอาไว้ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ถูกต้องครับ มันต้องมีการตัดสินใจและกล้าที่จะเปลี่ยนแปลงทั้งระบบ ถ้าเราเปลี่ยนแปลงแล้วมันสำเร็จและดีขึ้นมาขนาดนี้เราก็ต้องขอชื่นชม และแสดงความดีใจด้วย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า อยากให้ทีมหญิงเปลี่ยนโค้ชบ้างนะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ขอชื่นชมโค้ช ตอนแข่งซีเกมโค้ชเขาลองทีมคัดตัว เพื่อดูศักยภาพนักกีฬา นำมาใช้จริงตอนนี้เห็นผลแล้วแหละ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า วันนี้มีความสุขที่จริงก็มีความสุขทุกเกมที่ทีมชายไทยแข่ง หลังจากที่มีโค้ชคนใหม่ แม้จะแพ้ในเซตแรกในหลายๆเกม ก็ยังไว้วางใจว่าจะกลับมาชนะในเซตที่ สอง สาม สี่ ห้า คือสามารถหวังได้และได้ดังหวัง คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ทีมหญิงถ้าไม่ใช่โค้ชออสก็ควรหาต่างชาติมาแทนด่วนเถอะ กราบสมาคมพิจารณา คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า เห็นด้วยที่สุดควรจะเปลี่ยนอีกหลายๆอย่างที่ตอนนี้มันแย่ให้กลับมาดีๆยิ่งขึ้น คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า แล้วทีมหญิงล่ะ ไม่คิดจะทำแบบนี้บ้างหรอ ผลงานที่ออกมาสะท้อนให้เห็นว่าโค้ชเราเป็นอย่างไร คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า โค้ชออสคือของจริงคือผู้ทรงคุณค่าของวงการวอลเลย์บอลไทยเสียดายที่วางมือเร็วเกินไป คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า เห็นว่าควรเอาโค้ชต่างชาตินานแล้วนะ โดยเฉพาะทีมหญิงเราแข่งระดับโลกมานานและควรพัฒนาทีม แต่ก็อย่างที่เรารู้กัน รอดูการเปลี่ยนแปลง คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ทีมหญิงด้วยจะเลิศมากถ้าคุณกล้าเปลี่ยนทุกอย่างดีขึ้นแน่นอน ฝากทีมหญิงด้วยนะจ๊ะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า โค้ชคนไทยก็เก่งนะ แต่เก่งในระดับหนึ่ง ถ้าจะให้เก่งระดับโลกมันก็ต้องใช้โค้ชระดับโลกครับ อันนี้ต้องยอมรับเขา ผลพิสูจน์คือวอลเลย์บอลชายนี่แหละ ตอนแรกใครจะคิดว่าจะมาถึงระดับนี้ได้ ทีนี้ทีมวอลเลย์บอลหญิงเราก็ควรจะพิจารณาได้แล้วมั้งครับ โค้ชไทยก็ถือว่าเก่งสุดๆแล้วแหละ แต่มันยังไม่สุด ต้องพึ่งโค้ชต่างชาติระดับโลกมาช่วยแล้วล่ะครับ หากทุกท่านคิดเห็นอย่างไรสามารถแสดงความคิดเห็นในใต้คลิปนี้เลยนะคะ เขมรหน้าแหกยับลั่นถ้ามาแข่งในรายการนี้คงชนะไทยไปแล้ว เย้ยกับชัยชนะของตัวเองในซีเกมอยู่เลย ส่วนไทยมองเป็นแค่รายการหมู่บ้าน ของจริง ทุบกระจาย ปัดอินโดปัด Vietnam ตกร่วง จากการแข่งขันวอลเลย์บอลชาย เอ วี ซี Challenge Cup ปี สองพันยี่สิบสาม ที่กรุงไทเปไต้หวัน รอบชิงชนะเลิศโดยทีมชาติไทย ลงสนามพบกับทีมชาติบาเรน ผลการแข่งขันปรากฏว่าทีมชาติไทย ชนะบาเรน สามต่อศูนย์ เซต ด้วยคะแนน ยี่สิบห้าต่อยี่สิบ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบ และ ยี่สิบห้าต่อสิบหก ส่งผลให้ทีมวอลเลย์บอลชายไทย สร้างประวัติศาสตร์คว้าแชมป์ เอ วี ซี Challenge Cup พร้อมได้สิทธิ์เป็นตัวแทนของทวีปเอเชีย ไปแข่งขันวอลเลย์บอลชาเลนเจอร์คัพในวันที่ ยี่สิบหกถึงสามสิบ กรกฎาคม ที่ประเทศกาตาร์เพื่อหาเพียงหนึ่งทีม ไปเล่นในศึกเนชั่นลีกของฝ่ายชายในปี สองพันยี่สิบสี่ ที่ตอนนี้มี แปด ทีมครบเรียบร้อยแล้ว คือทีมชาติไทย จีน ชิลี โดมินิกัน กาตาร์ ตุนิเซีย ตุรกี และยูเครน ขณะที่ในกลุ่มของวอลเลย์บอลได้มีการโพสต์ข้อความว่าเห็นเหมือนเพื่อนเหม็นยังเยาะเย้ยกับชัยชนะวอลเลย์บอลชายไทยในรายการซีเกม ส่วนไทยมองเป็นแค่รายการหมู่บ้านของจริงทุบกระจาย ปัดอินโดปัด Vietnam ร่วง รอบรองหมด พร้อมเข้าชิงรายการใหญ่ ส่วนเขมรก็จบซีเกมเงียบกริบไปเลย ขณะที่มีเพื่อนบ้านนางหนึ่งเคลมว่าเคยชนะไทยถึงสองครั้งแต่ไม่ออกมาแข่งระดับเอเชีย วนเวียนอยู่แต่ในซีเกม สำหรับประเด็นดังกล่าวทำให้มีผู้คนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก คอมเมนต์แรกบอกว่า รอดับมั่นในซีเกม สองพันยี่สิบห้า เจอกันแน่เขมร คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ฉันว่าไทยเปลี่ยนไปเยอะมากแล้วโดยเฉพาะสภาพจิตใจ และการเป็นทีมเวิร์กที่ดีกว่าแต่ก่อน กล้าจับมือกล้ากอด ต่างจากเมื่อก่อนที่ไม่กล้าแม้แต่ให้กำลังใจกัน ตอนหัวเสีย ตอนนี้คือดีมาก คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ก็ให้มันเห่าไป ซีเกมครั้งหน้าเดี๋ยวมาดูกัน คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า วนอยู่แต่ในซีเกมอันดับโลกก็ไม่ขยับ ช่างหัวมันเถอะนะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า เขมรไม่พร้อมลงแข่งเหรอจ๊ะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าซีเกมหมด เงินก็หมดนะสิ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ก็เขมรมันของปลอมนะสิ ชนะไทยได้อย่างกับได้แชมป์โลกแน่ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า แข่งซีเกมเขมรน่าจะโดบยา พอแข่งของจริงโดบยาไม่ได้เดี๋ยวเขารู้ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าเขมรมันโง่แค่นั้นแหละครับ นี่คือคำอธิบายทั้งหมดที่อยากบอกสั้นๆ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ทีมชาติเขมรของปลอมเกิดเฉพาะกาลไม่มีมาเพื่อพัฒนา พอๆกับคนกัมพูชาเลย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า แปลงสัญชาติมาเป็นเขมรอื้อเลยนะสิ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า หลังซีเกมเขมรต้องไปโบกปูนสนามวอลเลย์บอลให้ทีมไทยเล่นเอาอะไรกับพวกแรงงาน คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า สะใจกับพวกเวียดเขมรมันนะ ปากดีขี้โมนัก โดนไปเลย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าช่วงซีเกมเปลี่ยนเป็นโค้ชเกาหลี กำลังจูนผู้เล่นอยู่หาความเหมาะสมยังไม่เจอปิดรอยรั่วยังไม่ได้ เลยต้องพ่ายในซีเกมไป แต่พอมาแข่งตอนนี้เอานภาเดชจากตีหัวเสาที่รับบอลแรกแล้วแหกกระเจิง แต่ตีบอลได้หนักและดุดันไม่เกรงใจใคร เอามาเล่นบีหลังโคตรสุดๆ เอาสาวน้อย ยี่สิบสอง มาช่วยรับบอลแรก ได้ความเหนียวแบบสุดๆ แถมนางก็ตีบอลได้ดีด้วย ถือว่าลงตัวสุดๆ เอาใจให้โค้ชไปเลยงานนี้ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ตอนแรกมีคนปรามาสน้องๆไว้เยอะว่าไปทำไม ไปก็แพ้อายเขา แต่ตอนนี้พวกน้องๆ พิสูจน์ตัวเองแล้วจากที่เราไม่คาดหวัง จนคว้าแชมป์ได้ ยังไงก็ขอขอบคุณโค้ชปาร์คด้วย ทีมหญิงลองเปลี่ยนโค้ชแล้วให้โค้ชด่วนเป็นผู้ช่วยนะ น่าจะ work ดี คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ที่เล่นกับเขมรโค้ชเกาหลีเพิ่งเข้ามายังไม่พร้อมค่ะ ก็เลยแพ้ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ผู้เล่นเดิมแต่เปลี่ยนโค้ชทุกอย่างเปลี่ยนมันชัดเจน โค้ชมีผล หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ การเลือกใช้ผู้เล่นการวางแผนการแก้เกม มีผลจากกลืนของโค้ชเต็มๆ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า แทบไม่เชื่อเลยว่าจะเป็นไปได้ เพราะรอบที่แล้วเราแพ้ทั้งเขมร Vietnam และอินโดนีเซีย แต่รอบนี้เราแก้ถูกจุด การได้แชมป์นี้ไม่ธรรมดาจริงๆ แบบนี้ต้องเชียร์แล้วยาวๆไป หากทุกท่านคิดเห็นอย่างไรสามารถแสดงความคิดเห็นในใต้คลิปนี้เลยนะคะ